นั่น มานอนแล้วลูกนอนนอนนอนอากาศมันเย็นนะปูผ้าให้นะ โอ้ยนอนนอนนอนกรงนั้นก็ร้องอยากได้ผ้า เดี๋ยวไปเอาผ้าให้กรงนั้นด้วยค่ะ เอานอนทีนี้นอนนอน โอ้ยวุ่นวายจริงๆดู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  เขาให้นอนนะเขาไม่ได้ให้ลื้อ นอนเร็ว เดี๋ยวไปดูกรงนั้นก่อน นี่อยู่ชั้นเหรอลูกโอ้อยู่ชั้นอยู่ชั้น อยู่ชั้นเหรอวันนี้ไม่ได้ทำชั้นนะครับเอ่อซักผ้า ซักจน จนค่ำเลยซักผ้าสองชั่วโมง อ้าวเป็นไงลูกมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง สีทอง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกรงนั้นบ้าง โอ้ชบาดูขาก็รู้นะคะชบา ขาเขาจะแบะนิดนึงนะคะ ตอนนั้นที่ป่วยนึกว่าจะเดินไม่ได้นะคะ รอดมาได้นะคะ เอาไปดิลูกไปสิไปนอนสิไปนอนผ้าไป ปูผ้าให้แล้วนอนนอน โอ้ยเอาอะไรเข้ามาให้ก็ตื่นเต้นหมด ตื่นเต้นแล้วก็ลุมดูลุมดูกันยกใหญ่ เอาผ้าเข้ามาปูให้เห็นมันลมๆเย็นๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่ก็ดู ดูดู <laughs> ทำไมแมวเยอะอย่างนี้ นะฮะ มันเยอะเยอะไปไหนเนี่ยแมวเนี่ยฮะ เยอะเกิน ดูนะคะตื่นเต้นผ้านะคะตื่นเต้น ตื่นเต้นผ้า ใครนี่ ปิดแฟลชก่อนเดี๋ยวเข้าตา ใช่ไหม ดูนะคะดูผ้ากันตื่นเต้นนะคะดูดู ตื่นเต้นผ้าแม่เอาผ้ามาให้ เดี๋ยวก็เขาก็นอนเบียดกันอุ่นๆนะคะ เดี๋ยวแม่ไป หาข้าวกินก่อนนะคะหิวข้าวแล้วค่ะ อบไส้กรอกค่ะอบไส้กรอกแล้วก็หุงข้าวค่ะ แล้วนุกจะให้ดูข้าวนะคะนี่เป็นข้าว ข้าวอะไรรู้ไหมคะ เป็นข้าวที่คุณยายเลี้ยงแมวซอยเก้าอะค่ะ เอ่อท่านเอาให้นุกก็บอกว่าอู้ไม่ต้องก็ได้นะคะคุณยาย เขาทำนาเนาะเขาทำนา เขาเลยเอาข้าวให้ เป็นไม่ใช่ข้าวเหนียวค่ะ เป็นข้าวเจ้านะคะ ก็โหหลายกิโลเหมือนกันนะคะนี่ คุณยายบอกว่าโอ้ยเอาไปกินเอาไปกินข้าวใหม่เอาไปกินดูนะ เพราะเขาก็คงจะอยากตอบแทนเราที่เราเอาอาหารแมวไปให้เขาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอไส้กรอกสุกแล้วก็รอข้าวสุกนะคะมะระขี้นกนะคะ มะระขี้นกแล้วก็มีคนอีสานเขาเรียกอะไรเนี่ย ไม่ใช่น้ำพริกค่ะแต่เป็นป่นค่ะเขาเรียกป่นปลานะคะ แล้วก็มี มีเอ่อ ถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็มี น้ำขนมจีนนะคะแล้วก็มี โอ้วันนี้ดูเยอะหน่อยนะคะดูหลังครัวด้วย <laughs> อันนี้นี่ขนมจีนนะคะ มันกินไม่หมดหรอกค่ะต้องเหลือกินพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว รอช่วงรอเอ่อ ไส้กรอกสุกอบไส้กรอกอยู่นะคะเราก็จะไปดูเอ่อ เดี๋ยวไปเล่นกับน้องถุงเงินนะคะ จ๊ะเอ๋นอนแล้วเหรอลูกนอนเล่นค่ะ แม่รอข้าวสุกแป๊บนึงไส้กรอกสุกก่อนกินข้าวนะลูกเนาะ วันนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ได้ไปหาแมวจรอยู่ค่ะวันนี้ได้ไปหาแมวจรอยู่ เห็นหมาจรข้างทางแม่ลูกอ่อนก็โอ้เอาอาหารให้กิน นอนสบายไหมคะ นอนเบาะนุ่มๆสบายไหมเห็นไหม ทุ่งนาไม่มีเบาะนุ่มนะ ทุ่งนาไม่มีเบาะนุ่มนะลูก หืม นอนยังนอนได้ยังอากาศเย็นๆวันนี้ฮะ อากาศเย็นนิดนึง เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ได้ อาหารเย็นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะอาหารเย็น มีขนมจีนมีผักมี อะไรอะไส้กรอกข้าวสวยนะคะเดี๋ยวกิน เสร็จแล้วก็จะได้ทานยานอนนะคะ ห้องครัวไม่มีไฟค่ะแต่ก็มีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ